สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเรือดำน้ำประเภทหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นอาวุธลับนะครับผมของทางกองทัพเรือญี่ปุ่นที่ใช้ในการเปิดศึกโจมตีอ่าว Pearl Harbor ด้วยนะครับมันคือเรือดำน้ำที่ถูกเรียกว่า Midget Submarine หรือว่าเรือดำน้ำแคระนั่นเองนะครับเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Midget Submarine หรือว่าเรือดำน้ำแคระเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันเนี่ยได้ถูกสร้างนะครับผมและถูกใช้มาก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนานมากๆแล้วคำว่า Midget Submarine เนี่ยนะครับผมมันหมายถึงเรือดำน้ำนะครับผมที่มีขนาดไม่เกิน150 ตันซึ่งถือว่าเบามากๆเพราะถ้าเทียบกับเรืออูโบ๊ทเนี่ยนะครับผมของทางฝั่งเยอรมนีเนี่ยระวางขับน้ำของแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 ตันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น Midget Submarine เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรือดำน้ำขนาดย่อส่วนเป็นเรือดำน้ำจิ๋วนะครับโดยที่การใช้งานของมันครั้งแรกเนี่ยนะครับผมจะย้อนกลับไปในช่วงประมาณปี 1900 นะครับผมตอนนั้นเนี่ยเรือดำน้ำ Midget Submarine รุ่นแรกเนี่ยได้ถูกสร้างออกมานะครับผมนั่นก็คือเรือ USS Holland ตอนนั้นเนี่ยทางกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะครับผมต้องการที่จะสร้างเรือดำน้ำขึ้นมาเพื่อใช้ในพื้นที่ที่เป็นชายฝั่งตื้นที่เรือดำน้ำขนาดใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติการทางทหารในบริเวณนั้นได้อดีตทหารเรืออย่างนายลูวิสนิกสันเนี่ยเลยได้ทำการออกแบบนะครับผมเรือดำน้ำย่อส่วนซึ่งก็คือเรือฮอลแลนด์ 6 ออกมาเพื่อนำเสนอไอเดียของ Midget Submarine ให้กับกองทัพเรือสหรัฐซึ่งทางทัพเรือเนี่ยนะครับผมก็สนใจนะครับผมแล้วก็ได้ทำการซื้อเรือลำนั้นและเปลี่ยนชื่อมาเป็น USS Holland เพื่อที่จะมาเป็นนะครับผมรากฐานของการใช้ Midget Submarine หรือว่าเรือดำน้ำขนาดเล็กเนี่ยในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาต่อไปหน้าที่หลักๆของเรือดำน้ำประเภทนี้เนี่ยนะครับผมมันก็คือการเอาไว้ใช้คอยสอดส่องลาดตระเวนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำตื้นแม่น้ำหรือว่าคลองเพราะด้วยขนาดเล็กของมันเนี่ยนะครับผมทำให้มันเนี่ยสามารถดำลงไปในพื้นที่ดังกล่าวได้อย่างสบายๆซึ่งก็แน่นอนว่าสามารถติดอาวุธประเภทตอร์ปิโดไว้ใช้งานได้เหมือนกันแต่อาจจะมีจำนวนที่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1-4 ลูกแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดกันไปซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับผมในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยในตอนช่วงแรกๆเนี่ยนะครับผมเทคโนโลยีของเรือดำน้ำแคระหรือ Midget Submarine เนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมกองทัพใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญกับมันอย่างทัพเรืออเมริกาเนี่ยนะครับผมก็หันไปพัฒนาเรือดำน้ำขนาดใหญ่นะครับผมที่มีระวางขับน้ำตั้งแต่300 ตันขึ้นไปเพื่อเอาไว้ใช้หลักๆเนี่ยในทะเลเปิดหรือว่าทะเลน้ำลึกที่เรียกได้ว่านะครับผมเป็นเรือดำน้ำที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำรงชีพอยู่ครบครันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนของที่พักลูกเรือห้องครัวห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆทำให้ลูกเรือเรือดำน้ำเนี่ยนะครับผมสามารถปฏิบัติการในเรือดำน้ำได้นานกว่าในยุคแรกๆในตอนนั้นเราก็จะได้เห็นเลยว่าขนาดของเรือดำน้ำเนี่ยนะครับผมมันแตกต่างกับเรือดำน้ำในยุคของสงครามโลกครั้งที่1เป็นอย่างมากเลย แต่มันก็ยังมีนะครับผมอยู่กองทัพหนึ่งที่ยังเห็นความสำคัญของเรือดำน้ำ Midget Submarine และนะครับจะเอามาใช้เป็นส่วนสำคัญในแผนในการโจมตีสหรัฐอเมริกาด้วย ประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นประเทศไหนไปไม่ได้เลยนอกจากจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเองนะครับหลังจากเหล่าแม่ทัพเสนาธิการทหารของทางญี่ปุ่นได้ทำการคุยกันและก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเปิดฉากโจมตีสหรัฐอเมริกาที่ Pearl Harbor และอย่างที่พวกเรารู้กันเนี่ยว่าแผนการโจมตีหลักที่จะไว้ใช้ทำลายกองเรือแปซิฟิกที่ประจำอยู่ที่ Pearl Harbor เนี่ยมันคือการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทิ้งตอร์ปิโดถล่มเรือที่จอดอยู่ในท่าเรือแบบไม่ให้ฝั่งสหรัฐเนี่ยรู้ตัว เพราะต้องการจะให้มันเป็นหมัดที่เอาไว้ใช้น็อกกองเรือสหรัฐได้ในการโจมตีครั้งเดียว ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการโจมตี Pearl Harbor เนี่ยมันก็คือ element of surprise ถูกไหมครับ ไม่มีการประกาศสงคราม ไม่มีการท้าทายใดๆ กองเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเดินทางนะครับผมหลบการตรวจจับทุกอย่างของทางฝั่งสหรัฐ เพื่อให้อยู่ในระยะในการปล่อยฝูงบินไปทำลายกองเรือแปซิฟิกได้ ซึ่งนั่นเนี่ยคือแผนแรกนะครับผมใช้เครื่องบินล้วนๆเลย แต่ก็เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยทางกองทัพเรือญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการวิจัยและเพิ่งสร้างเรือดำน้ำรุ่นใหม่ออกมาเพิ่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยเลยนั่นก็คือเรือดำน้ำ Type A โคเฮียวเตกิที่มีระวางขับน้ำเพียง 46 ตันเท่านั้น เป็นเรือดำน้ำแคระที่มีน้ำหนักเบามากๆ ความยาวตลอดลำของมันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 23.9 เมตร ความกว้างเพียง 1.8 เมตร และความสูงเพียง 3 เมตรเท่านั้นนะครับผม สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 23 นอตหรือประมาณ 43 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่ออยู่บนผิวน้ำ แต่พอทำการดำน้ำแล้วเนี่ยจะสามารถทำความเร็วได้ที่ประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะปฏิบัติการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 nautical mile หรือว่าประมาณ 190 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่ามีระยะปฏิบัติการที่สั้นมากๆ ทำให้เวลามันจะเดินทางไปไหนเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยจะต้องทำการปฏิบัติการร่วมกับเรือดำน้ำใหญ่หรือว่าเรือดำน้ำแม่ แบกมันนะครับผมติดไว้ข้างบนแล้วก็พาไปไหนมาไหนด้วยเวลาจะปฏิบัติภารกิจเนี่ยก็คือปลดแล้วก็เอาออกมาใช้ได้ ซึ่งไอ้ Type A เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยก็มีอาวุธที่ติดมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือตอร์ปิโดขนาด 17.7 นิ้ว ซึ่งถ้าเทียบนะครับผมมีอำนาจการทำลายล้างมากกว่าตอร์ปิโดที่ถูกใช้กับเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดเนี่ยถึง 2 เท่า ซึ่งเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมสามารถติดตั้งตอร์ปิโดประเภทนี้เนี่ยไปได้ถึง 2 ลูก และด้วยความที่มันเป็นเรือดำน้ำขนาดเล็กเนี่ยมันใช้ลูกเรือเพียง 2 คนเท่านั้นในการปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่ทางกองทัพเรือชั้นสูงหลายคนเนี่ยนะครับผมต้องการที่จะให้เอาเจ้าเรือดำน้ำ Type A เนี่ยที่เพิ่งถูกสร้างมาเนี่ยนะครับผมใช้ในปฏิบัติการโจมตี Pearl Harbor ด้วย เพื่อถือเป็นการทดลองใช้งานเจ้าอาวุธชิ้นใหม่ชนิดนี้ เพราะเรียกได้ว่านะครับผมเจ้าเรือ Midget Submarine เนี่ยอย่างที่เราได้บอกไปว่าหน้าที่หลักของมันเนี่ยคือการใช้งานในทะเลน้ำตื้นถูกไหมครับ ซึ่ง Pearl Harbor เนี่ยมันเป็นอ่าวที่มีความตื้นมากๆ เรือดำน้ำทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในบริเวณนี้ได้ เขาจึงคิดกันว่าถ้าเกิดใช้เรือดำน้ำประเภท Midget เนี่ยแอบลักลอบนะครับผมเข้าไปใจกลางกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐ แล้วก็ทำการโจมตีพ พร้อมๆกับฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดเลยเนี่ยมันน่าจะเพิ่มความเสียหายให้กับฝั่งของอเมริกาได้อย่างดี เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าตอร์ปิโดลูกหนึ่งที่ติดตั้งมาใน midget submarine เนี่ยนะครับผมมันมีอำนาจการทำลายล้างมากกว่าตอร์ปิโดที่ถูกใช้ในเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดเนี่ยถึง 2 เท่า และถ้าเกิด midget submarine จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมประจำที่อยู่ประชิดติดกับเรือรบของสหรัฐที่จอดอยู่นิ่งๆ และเมื่อได้สัญญาณเนี่ยก็ทำการโจมตีเนี่ยนะครับต่อให้เป็นเรือประจันบานเนี่ยถ้าเกิดโดนการโจมตีจังๆอย่างนั้นตอร์ปิโดเพียงลูกเดียวเนี่ยก็เพียงพอในการจะจมเรือขนาดใหญ่อย่างนั้นได้อย่างสบายๆแต่นะครับผมแผนนี้เนี่ยก็ได้มีการเถียงกันระหว่างแม่ทัพนายพลของฝั่งญี่ปุ่นกันเองด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าไอ้ปฏิบัติการ Operation Z หรือว่าการโจมตี Pearl Harbor นี้เนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่เราบอกไปมันคือ element of surprise ถูกไหมมันคือการใช้ความเซอร์ไพรส์ถ้าเกิดว่าไอเรือดำน้ำ midget เนี่ยนะครับผมที่ถูกส่งเข้าไปเนี่ยจำนวนทั้งหมด 5 ลำในแผนเนี่ยนะถ้ามันเกิดโดนจับได้สักลำหนึ่งเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เครื่องยนต์เกิดขัดข้องหรือว่าเกิดถูกตรวจพบขึ้นมาได้เนี่ยแผนทั้งแผนเนี่ยอาจจะพังทลายลงไปได้อย่างง่ายดายและญี่ปุ่นอาจจะเสียท่าในสงครามมากกว่านี้ก็ได้ ก็เกิดการเถียงกันนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีการเอาเรือดำน้ำ Type A จำนวน 5 ลำเนี่ยมาใช้ในปฏิบัติการโจมตี Pearl Harbor ด้วยนะครับและก่อนที่ฝูงบินของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะทะยานขึ้นสู่น่านฟ้านะครับผมในเวลาตีหนึ่งของวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1941 ซึ่งเป็นวันเริ่ม Operation Z นะครับผมหรือว่าการโจมตี Pearl Harbor เนี่ยเรือดำน้ำ midget submarine จำนวน 5 ลำ ได้ถูกปล่อยนะครับผมเพื่อเข้าสู่ปากอ่าว Pearl Harbor เพื่อที่จะทำตามแผนการที่วางไว้นะครับผมเป็นการลาดตระเวนและเตรียมเข้าสู่ position ในการรอซุ่มโจมตีกองเรือแปซิฟิกพร้อมๆกับฝูงเครื่องบิน แต่ว่าในเวลาตี 3:42เนี่ยนะครับสิ่งที่ฝั่งญี่ปุ่นกังวลเนี่ยนะครับผมก็เกิดขึ้นนั่นก็คือเรือดำน้ำ midget submarine ลำหนึ่งเนี่ยนะครับผมถูกตรวจพบโดยเรือกวาดทุ่นระเบิดที่มีชื่อว่าเรือคอนดอร์และได้มีการแจ้งเตือนไปยังเรือพิฆาตวาดที่ลาดตระเวนอยู่แถวนั้นนะครับผมเรือพิฆาตวาดเนี่ยก็ได้ทำการตามหาเรือดำน้ำแคระของญี่ปุ่น แล้วก็ได้เจอนะครับผมในเวลา 6 โมงครึ่งซึ่งเรือพิฆาตของอเมริกันเนี่ยนะครับผมก็สามารถโจมตีแล้วก็จมเรือดำน้ำของญี่ปุ่นได้ลำแรกนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าไอการจมเรือดำน้ำของญี่ปุ่นนี้เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นการเปิดฉากนะครับผมสงครามแปซิฟิกในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นการโจมตี Pearl Harbor ถูกไหมแต่ว่าก่อน Pearl Harbor ถูกถล่มด้วยเครื่องบินเนี่ยนะครับผมมันก็คือการจมเรือดำน้ำของญี่ปุ่นลำนี้เนี่ยแหละ เรียกได้ว่าตอนนี้ Element of Surprise ของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมได้ถูกเปิดโปงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอ้าวมีการโจมตีเกิดขึ้น แต่ก็เรียกได้ว่าโชคยังเข้าข้างของฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย การรายงานเรื่องการจมเรือดำน้ำญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันค่อยๆถูกรายงานส่งต่อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูเหมือนไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนอะไรก่อนที่รายงานการโจมตีเนี่ยจะส่งมาถึงพลเรือเอกคิมเมลนะครับผมผู้ที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือแปซิฟิกในตอนนั้นเนี่ยมันก็สายไปซะแล้วนะครับผมเพราะว่าในเวลา 7:55 น.ฝูงบินทิ้งระเบิดทิ้งตอร์ปิโดของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ทำการบินอยู่ท่ามกลางน่านฟ้าของ Pearl Harbor เป็นที่เรียบร้อยและก็ได้เริ่มการโจมตีนะครับผมทำให้มีทหารอเมริกันกว่า 2,400 นายต้องสูญเสียชีวิตไปในการโจมตีครั้งนั้นนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่านะครับผมนี่เนี่ยเป็นการใช้เรือดำน้ำแคระนะครับผมครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในสมรภูมิแปซิฟิกโดยกองทัพญี่ปุ่นซึ่งในภายหลังเนี่ยนะครับผมกองทัพอื่นๆเนี่ยก็ได้เริ่มนะครับผมกลับมาวิจัยแล้วก็กลับมาสร้างเรือดำน้ำขนาดเล็กกันอีกครั้งหนึ่งเพราะอาจจะเห็นประโยชน์นะครับผมในการเอามาใช้งานในพื้นที่น้ำตื้นไม่ว่าจะเป็นนะครับผมเรือดำน้ำ Class X ของทางฝั่งราชนาวีอังกฤษหรือว่าเรือดำน้ำ X1 ของทางฝั่งอเมริกาที่ได้ถูกคิดค้นมาอีกทีนะครับผมในปี 1950 กว่าเลยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็มีประเทศที่ยังใช้เรือดำน้ำขนาดเล็กอยู่เนี่ยหลายประเทศเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยอาจจะไม่ถือว่าถูกจัดว่าเป็น midget submarine เพราะมันอาจจะมีระวางขับน้ำที่ประมาณ 200-300 ตันนะครับผมก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเรือดำน้ำของมหาอำนาจในปัจจุบันนะครับผมอย่างของรัสเซียหรือของอเมริกาเนี่ยอย่างไต้ฝุ่นของรัสเซียเนี่ยนะครับผมระวางขับน้ำเนี่ยมีอยู่ถึงนะครับผมตั้งแต่ 23,000 ถึง 24,000 ตันเลยก่อนนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรือ midget submarine หรือว่าเรือดำน้ำแคระที่ถูกใช้นะครับผมหลักๆเนี่ยดังๆเลยนะครับผมก็คือการเปิดฉากสมรภูมิแปซิฟิกในการโจมตี Pearl Harbor นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมกับเรื่องราวในวันนี้ถ้าชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับวันนี้ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ